ลูกเราขยันขนาดเนี้ยน่าจะส่งไปเรียนต่อเมืองนอกนะ
แต่มันต้องใช้เงินเยอะนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนาคตครอบครัวฝากไว้กับบ้านได้ครับ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
พ่อครับแม่ครับ เราสองคนจะแต่งงานกันครับ
สงสัยเราจะต้องต่อเติมบ้านเพิ่มแล้วล่ะแม่
แต่มันใช้เงินเยอะมากเลยนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
เทศบาลเมืองสุโขทัยมอบถุงยังชีพกว่า 1,000 ถุงแก่ประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัย สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย สาขาภาคเหนือร่วมกับโรงพยาบาลสุโขทัยจัดการประชุมเรื่องพยาบาลกับการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์วิกฤตอุทกภัยประจำปีนี้ ติดตามรายละเอียดได้จากทีมข่าว STTV และศิลาซิตี้นิวครับ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวท้องถิ่นจากสุโขทัยเคเบิลทีวีค่ะ เทศบาลเมืองสุโขทัยมอบถุงยังชีพกว่า 1,000 ถุง แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัย ในชุมชนคูหาสุวรรณและชุมชนคลองโพค่ะ จากสถานการณ์น้ำท่วม จังหวัดสุโขทัยได้รับปริมาณน้ำเหนือร่วมกับน้ำฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องมาหลายวัน ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่อำเภอเมืองสุโขทัยสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยวัดได้ 7 เมตร 20 เซน ที่จุดหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย กระแสน้ำที่เชี่ยวกัดเซาะดิน ด้านล่างประตูระบายน้ำชุมชนคูหาสุวรรณ จนน้ำทะลักเข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองสุโขทัย ฝั่งตะวันตกใน 3 ชุมชนคือ ชุมชนวัดคูหาสุวรรณ ชุมชนธานี และชุมชนคลองโพ ซึ่งประชาชนต่างได้รับความเดือดร้อนหลายหลังคาเรือน ล่าสุด นายจักรินทร์เปลี่ยนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี โดยนายพิเชษฐ์ไทยกล้า นายกเทศมนตรีพร้อมด้วยทีมงานเทศบาล ได้ทำการมอบถุงยันชีพจำนวน 1,000 ถุง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในชุมชนคูหาสุวรรณและชุมชนคลองโพแล้ว โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยว่าสำหรับการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมทางหน่วยงานราชการต่างๆ ได้ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ทั้งการซ่อมแซมคันดินกั้นน้ำ ประตูระบายน้ำ เชื่อว่าจะสามารถรับสถานการณ์น้ำท่วมที่ใกล้จะถึงนี้ได้ ส่วนเรื่องถุงยันชีพ ขอให้ผู้ที่ได้รับตรวจสอบว่าของที่ได้รับหมดอายุหรือไม่ หากพบให้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันที เพื่อจะได้ดำเนินการแก้ไขต่อไป
นะครับที่จะรั่วเข้าไปเนี่ยนะครับก็ขอพวกเราได้สบายใจนะครับตรงจุดนี้เนี่ยท่านนายกดูแลอย่างดีแล้วสำหรับ เรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะครับก็คงจะขอฝากนะครับว่า ปีนี้เพิ่งมาเป็นปีครั้งแรกนะครับครั้งแรกยังไม่ใช่ มรสุมหรืออะไรนะเพียงแต่เป็นร่องกดความอากาศต่ำเท่านั้นเองนะครับฝนตก3 วันที่แพร่เนี่ยน้ำมากขนาดนี้ซึ่งก็น่ากลัวนะครับ ปีที่แล้วเรามา9 ครั้ง ปีนี้นี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมากี่ครั้งนะครับเรื่อง ข้าวของนะครับที่อยู่ในที่ต่ำช่วยยกเก็บด้วยนะครับแล้วก็ช่วยดูเด็กและคนชรา เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะครับที่ยางซ้ายเนี่ยมีคนตาย2 คน จมน้ำตาย นะครับแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ย ก็ดูด้วยนะครับปลั๊กไฟอะไรที่มันต่ำถ้าโดนน้ำเข้าไปเนี่ยไฟมันจะดูดนะครับก็ฝากพวกเราช่วยดูแลกันเองด้วยส่วนในเรื่องการแก้ไขนะครับตอนนี้เนี่ยตรง เขตเทศบาลเมืองตรงจุดของเราทั้งหมดเนี่ยท่านนายกก็ได้ตรวจสอบดูนะครับดูแล้ว นะครับแล้วก็เตรียมถ้าเผื่อว่าน้ำมาเนี่ยก็เตรียมที่จะเอากระสอบทรายที่จะคอยกั้น น้ำให้พวกเรานะครับแล้วในส่วนหนึ่ง กำลังเนี่ยเราก็เตรียมกำลังไว้แล้วนะครับทั้งเทศบาลก็ดีทั้งทหารก็ดีทั้ง นักศึกษานะครับของวิทยาลัยพละเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับที่จะถ้าเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น ในส่วนของคันดินที่น้ำที่จะเข้ามาทางจุดของเราเนี่ยโดยเฉพาะตรงปากแควนะครับ ทางสั่งการให้นายกปากแควเนี่ยเตรียมที่จะป้องกันอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้น้ำตรงคันดินเนี่ยมันพังถ้าพังเดี๋ยวก็คงเข้าในตัว ชุมชนของเราได้เหมือนกันนะครับก็ได้ดูได้เตรียมไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังดำเนินการซ่อมแซมโดยด่วน
ค่ะข่าวต่อไปนะคะ มีการประชุมพยาบาลเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ วิกฤตอุทกภัย ด้วยเหตุพื้นที่เขตภาคเหนือในปีที่ผ่านมาประสบกับภัยพิบัติจากอุทกภัยและพยาบาลซึ่งเป็นบุคลากรที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดในการช่วยเหลือ ในขณะที่เกิดเหตุเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านความรู้สถานการณ์วิกฤตอุทกภัยการช่วยเหลือผู้ประสบภัย สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคเหนือร่วมกับโรงพยาบาลสุโขทัยจึงจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีและประชุมวิชาการปี 2555 เรื่องพยาบาลกับการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์วิกฤตอุทกภัยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พยาบาลมีความรู้ความเข้าใจตระหนักถึงผลกระทบของวิกฤตอุทกภัยต่อสุขภาพประชาชนสามารถประเมินปัญหาแก้ไขการบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจได้อย่างทันท่วงที รวมถึงสามารถพัฒนาแผนรับสถานการณ์วิกฤตอุทกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.จินตนา ยูนิพันธ์ นายกสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดงาน นอกจากนี้การเตรียมพยาบาลในการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย เป็นการตอบรับข้อเสนอของสภาระหว่างประเทศ ICN เกี่ยวกับสถานะของพยาบาลในการประเมินปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดภัยพิบัติ การปรับตัวเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตอุทกภัยทั้งทางตรงและทางอ้อมได้
กรรมการจัดงาน และกรรมการสมาคม ท่านคณะวิทยากร ทุกท่าน นะครับแล้วก็ ฝาก
สามัคคีของพยาบาลทุกหน่วยทุกระดับตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบลรวมทั้งมั่นใจว่าจะมีพยาบาลที่ไม่ได้อยู่ในภาคของรัฐให้เราได้เรียนรู้รับรู้ความก้าวหน้าในเรื่องของวิทยาการซึ่งก้าวล้ำอย่างรวดเร็วและความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับภาวะ
ค่ะ ช่วงนี้กลับไปชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานี แล้วกลับมาชมข่าวกันในช่วงต่อไปนะคะ
ลูกเราขยันขนาดเนี้ยน่าจะส่งไปเรียนต่อเมืองนอกนะ
แต่มันต้องใช้เงินเยอะนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนาคตครอบครัวฝากไว้กับบ้านได้ครับ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
พ่อครับแม่ครับ เราสองคนจะแต่งงานกันครับ
สงสัยเราจะต้องต่อเติมบ้านเพิ่มแล้วล่ะแม่
แต่มันใช้เงินเยอะมากเลยนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะกลับมาชมข่าวกันต่อนะคะ สุโขทัยเตรียมจัดกิจกรรม วิ่งเพื่อมรดกโลก Unique Running สุโขทัย Half Marathon นายจักรินทร์เปลี่ยนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยสำนักงานการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดสุโขทัยเจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวสำนักงานสุโขทัยแถลงข่าวงานวิ่งและท่องเที่ยวไปพร้อมกัน เพื่อสัมผัสความวิจิตรงามตาของศิลปวัฒนธรรม ในบรรยากาศที่โอบล้อมด้วยโบราณสถาน สืบสานตำนานอารยธรรมประวัติศาสตร์ ในกิจกรรมงานวิ่งเพื่อมรดกโลก Unique Running สุโขทัย Half Marathon ในวันอาทิตย์ที่ 8 กรกฎาคมศุกร์นี้ โดยรายได้ส่วนหนึ่ง เพื่อมอบสนับสนุนอุปกรณ์สำหรับรักษาพื้นที่ที่อุทยานเพื่อสานต่อภาพแห่งประวัติศาสตร์ อันรุ่งเรืองให้อยู่คู่คนไทยสืบไป โดยผู้เข้าแข่งขันจะสามารถชื่นชมบรรยากาศภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยที่แวดล้อมด้วยสถานที่สำคัญในอดีต ทั้งพระราชวัง ศาสนสถานโบราณสถานที่สะท้อนความรุ่งเรือง และทรงคุณค่าตระการตากับการแสดงแสงสีเสียงตำนานสุโขทัย รวมทั้งสัมผัสพิธีแห่งสุโขทัยกับตลาดแลกเบี้ย ชิมอาหารโบราณที่มิอาจหาชิมได้ในที่อื่น อาทิ ข้าวเปิ๊บ อิ่มบุญกับพิธีตักบาตรพระสงฆ์และร้องเพลงชาติร่วมกัน พร้อมจับจ่ายของฝากจากโอท็อป Unique Running สุโขทัยฮาล์ฟมาราธอนแบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ประเภทคือ ฮาล์ฟมาราธอนระยะทาง 21 กิโลเมตร ค่าสมัคร 350 บาท มินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตร ค่าสมัคร 250 บาท และเดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทาง 3.5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 200 บาท และพิเศษสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 16 ปี ค่าสมัครเพียง 100 บาท ค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาข่าวท้องถิ่นแล้ว กลับมาชมข่าวกันได้ใหม่ในช่วงต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ลูกเราขยันขนาดเนี้ยน่าจะส่งไปเรียนต่อเมืองนอกนะ
แต่มันต้องใช้เงินเยอะนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนาคตครอบครัวฝากไว้กับบ้านได้ครับ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
พ่อครับแม่ครับ เราสองคนจะแต่งงานกันครับ
สงสัยเราจะต้องต่อเติมบ้านเพิ่มแล้วล่ะแม่
แต่มันใช้เงินเยอะมากเลยนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนุมัติภายใน 1 วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์